สวัสดีค่ะ มาอีกแล้ว มาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เรามีเมนูนำเสนอค่ะ เป็นซุปมะเขือใส่เห็ดขอน เมนูนี้อร่อยมากๆค่ะ ก่อนอื่นไปเข้าครัวกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้มีมะเขือ มีพริกนะคะ แล้วก็มีต้นหอมนะคะ แล้วก็หอมใบเลื่อยหรือหอมเปรย์ แล้วก็มีเห็ดขอนค่ะ และตามด้วยนะคะ ต้นหอมแล้วก็พริกจินดาสดของเราค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาหั่นนะคะ หอมเปรย์หรือว่าหอมใบเลื่อยของเรานะคะ เป็นชิ้นเล็กๆก่อนค่ะ เมนูนี้นะคะทำง่ายแต่อร่อยค่ะ ตามด้วยนะคะ ต้นหอมนะคะ หรือว่าใบหอมนะคะ เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เราจะใส่แค่ส่วนของใบมันนะคะ เราจะไม่ใส่ต้นนะคะ เราจะใส่แค่ส่วนของใบนะคะ แต่เพื่อนๆชอบใส่ต้นก็ใส่ต้นหอมไปได้เลยนะคะ ตามด้วยนะคะมะเขือนะคะ เราก็จะตัดตรงอันนี้มันออกนะคะ ตรงควันมันออกนะคะ ตัดออกอย่างนี้เลยค่ะ ควันมะเขือนะคะ ตัดออกเลยค่ะนะคะ ส่วนที่เราไม่เอาเราจะตัดออกแบบนี้เลยค่ะ เมนูนี้นะคะทำง่ายๆค่ะ แต่อร่อยมากๆค่ะ อร่อยสุดๆนะคะ กินกับข้าวเหนียวก็อร่อยมากๆค่ะ เราผ่าครึ่งแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาไปแช่น้ำเกลือก่อนนะคะ มะเขือของเราจะได้ไม่ต้องช้ำค่ะ เราจะแช่น้ำเกลือไว้สัก 2 นาทีอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ มะเขือของเราก็จะไม่ช้ำเหมือนกันค่ะนะคะ เราก็จะหลังจากเราหั่นเสร็จแล้วเราก็มาแช่กับน้ำเกลืออย่างนี้ค่ะ ตามด้วยนะคะ เราก็จะมาหั่นเห็ดขอนกันค่ะนะคะ เราจะตัดนะคะ ส่วนที่เราไม่ใส่ออกไปนะคะ เราก็จะตัดออกแบบนี้นะคะ วันนี้เห็ดขอนสวยมากค่ะ ดอกใหญ่มากๆค่ะ น่าทานมากๆค่ะ และหอมมากๆค่ะ เห็ดขอนนะคะ เราจะซุปก็อร่อยนะคะ แต่วันนี้เราจะใส่ซุปมะเขือค่ะ เราจะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้เลยค่ะนะคะ ตัดตัดตัดออกส่วนที่เราไม่เอานะคะ เราก็จะเอาส่วนที่อ่อนๆนะคะ เอามาไว้ทำกับข้าวทานค่ะ เราก็จะหั่นออกแบบนี้เลยนะคะ ตามด้วยนะคะ หลังจากเราหั่นเห็ดขอนเสร็จนะคะ เราก็จะไปค่อยแบบต้มน้ำทิ้งไว้นะคะ ตอนนี้เราต้มน้ำทิ้งไว้ค่ะ เพราะว่าต้มน้ำทิ้งไว้แล้วนะคะ เราก็จะเอามะเขือของเรานะคะ ใส่ลงไปเนี่ยค่ะ พอเราต้มน้ำร้อนอย่างเงี้ย เราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปแบบนี้ค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วนะคะ ตามด้วยนะคะ เราก็จะเอามะเขือของเราลงไปต้มค่ะนะคะ เอาลงไปต้มแบบนี้เลยค่ะ เวลาเราเอาไปซุปนะคะ จะอร่อยมากๆค่ะนะคะ เราก็จะหลังจากเราใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลนะคะ แล้วเราก็จะปล่อยทิ้งไว้ค่ะ เราจะต้มจนกว่ามะเขือของเราจะสุกได้ที่นะคะ แต่ว่ามะเขือเราผ่าแล้วอย่างเงี้ยจะสุกง่ายมากค่ะ สุกง่ายด้วยนะคะ แต่ถ้าเราไม่ผ่าครึ่งนะคะ จะสุกยากนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราต้มไว้สักพักนะคะ มะเขือของเราก็สุกได้ที่แล้วค่ะ พอสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเอาขึ้นมาพักไว้นะคะ เพราะว่าเราจะต้มแยกกันกับเห็ดนะคะ เพราะว่าถ้างั้นมันจะรวมกันนะคะ มันจะแยกกันยากหน่อยค่ะ เราก็จะเอานะคะ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นผสมกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอามะเขือเราขึ้นค่ะ ขึ้นให้หมดแล้วนะคะ พอมะเขือขึ้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอา เห็ดขอนของเราค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ เทใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ เอาลงไปแบบนี้เราก็จะต้มทิ้งไว้นะคะ สักพักหนึ่งนะคะ ให้เห็ดเราสุกค่ะ ถ้าเราต้มแยกแบบนี้นะคะ กลิ่นมันจะได้ไม่รวมกันนะคะ รสชาติมันก็จะแปลกๆ ถ้าเราต้มรวมกันนะคะ แต่ถ้าเราต้มแยกนะคะ รสชาติจะอร่อยค่ะ หอมเห็ดขอนมากๆค่ะ เราก็จะต้มแยกแบบนี้นะคะ พอต้มเห็ดขอนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาพักไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาคั่วพริกนะคะ กับต้นหอมนะคะ ที่เราจะใส่นะคะ เพราะว่าเราจะใส่ทั้งพริกสดนะคะ แล้วก็พริกแห้งนะคะ ที่เราโขลกไว้แล้วนะคะ หรือว่าที่เราปั่นไว้แล้วนะคะ เราก็จะคั่วๆแบบนี้เลยค่ะ ให้พริกของเราสุกค่ะ เราจะพลิกไปพลิกมานะคะ กับหัวหอมแดงค่ะ เวลาเราทำซุปมะเขือนะคะ ใส่เห็ดขอนก็จะอร่อยค่ะ จะหอมนะคะ จะหอมความที่แบบว่าเราย่างพริกนะคะ จะหอมมากๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะพลิกไปพลิกมาแบบนี้เลยค่ะ พลิกนะคะ พลิกให้ได้ที่แบบนี้เลยค่ะ พลิกกลับไปกลับมาแบบนี้เลยค่ะ ทำง่ายๆค่ะ หอมมากๆค่ะ หอมต้นหอม หัวหอมมากๆค่ะ ที่เราย่างไฟนะคะ หลังจากเราย่างสุกแล้วนะคะ เราก็จะเอาขึ้นมาค่ะ นะคะ เอาขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ตรงส่วนไหนที่ไหม้นะคะ เราก็จะแคะออกไปนะคะ เพราะว่าเราก็จะเอาทิ้งนะคะ ส่วนที่ไหม้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เตรียมวัตถุดิบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ที่เราทำสุกเสร็จแล้วนะคะ เราตามด้วยเอาครกมาวางแบบนี้ค่ะ เอาพริกใส่ลงไปค่ะ พอพริกใส่ลงไป ใส่เกลือลงไปค่ะ ตามด้วยผงนัวนิดนึงค่ะ ใส่ผงนัวลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็ตำ ตำ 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 ตำแบบนี้นะคะ โขลกให้พริกของเราละเอียดนะคะ หรือว่าละเอียดพอหยาบๆค่ะ ไม่จำเป็นต้องละเอียดมากๆก็ได้ค่ะ โขลก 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 โขลกไปแบบนี้เลยค่ะ พอพริกของเราโขลกๆได้ที่แล้วนะคะ ตามด้วยเราก็จะเอามะเขือของเราใส่ลงไปค่ะ มะเขือที่เราต้มใส่น้ำปลาร้านะคะ ใส่ลงไปค่ะ พอใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะตำนะคะ หรือว่าโคเล โคเล โคเล โคเลแบบนี้เลยค่ะ ตำ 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 ตำแบบนี้เลยค่ะ โคเล โคเลให้ละเอียดเลยค่ะ พอเราโขลกนะคะ มะเขือของเราละเอียดได้ที่แล้วนะคะ ตามด้วยนะคะ เราก็จะเอาเห็ดขอนนะคะ ของเราใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ พอใส่ลงไปแล้วก็โคเล โคเล โคเล โคเลแบบนี้เลยค่ะ คน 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 คนแบบนี้เลยค่ะ โคเลให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่พริกผงลงไปค่ะ แล้วก็นะคะ หอมเปรย์นะคะ กับต้นหอมที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไป โคเล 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 แบบนี้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ซุปมะเขือใส่เห็ดขอนค่ะ เมนูนี้ทำง่ายค่ะ แต่อร่อยมากๆ มากๆค่ะ เพื่อนๆสามารถลองทำทานได้ค่ะ หลังจากนั้นก็เตรียมจัดเสิร์ฟเลยค่ะ ซุปมะเขือใส่เห็ดขอนอร่อยๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ กับช่องอยู่ไหนก็อร่อยได้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ น่า